เลยได้แนวกินเช้าเนาะมื้อนี้ ไหลเป็นตะยานแท้ได้บุยบุยพุ่นน่ะเซาะต้นยูคาไปหลายต้นอยู่ครับพี่น้อง กบสามตัว
ต้มซ้อ เท่านั้น
ตัวใหญ่อยู่เด้ วันนี้เอาสูตรเผาไฟซะก่อนจะมาต้ม เป็นข่าแดงครับพี่น้องกับโหสีคือเซอร์ลงไป พอดีน้ำพอดีตอน
ให้สดงอกเลย หอม คัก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 
แซ่บๆเดี๋ยวได้เหมือน ต้มซอสกบ
ฤดูฝนต้องกินเมนูกบเขียดจ้ะ
สวัสดี FC ตอนเช้าๆทุกคนทุกท่านครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาให้มาหน้าครับ วันละพาพี่น้องมายามเบ็ดครับเสื้อเบ็ดไว้ประมาณจัก10 7 12หลังนี่แหละครับพี่น้อง เสื้อไว้น้ำยังครับ ตอนนี้มานาถามเด้อพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ ลานเพิ่นนั่น ไถดินเกตดินไป กันคู่ยั่งไว้เพิ่นละปลูกอ้อยมั้งครับแถวนี้ อยู่แถวแถวเคอนาพอน้อยนี่แหละ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำยังก่อน เมื่อวานมันน้ำไหลครับพี่น้องก็เลยหามองเสือมีค่อยได้ปลากระเดิดปลาเข็ง ก็เลยเอามาลองเบิ่งครับจักมาท่านกินเฮือยังดอกว่าละเสิร์ฟเบ็ดปลาตองกายนี่ละ โอ้เมื่อนี้น้ำยังลงหลายตัวนี่แม่ โอ้ เลี้ยวไปคือ แห้งอยู่ถึงโคกแถเนาะเบ็ดพี่น้อง น้ำมันลงเร็วเกินตัวนี้ไหม ขันเบ็ดตรงโยง <laughs> ล้างแรกมีคือดอกครับพี่น้องคุณนะน้ำยัง ไหลลุยลุยอยู่คุณนะลึก น้ำหื้นหลายอยู่เด้อครับพี่น้องรอบนี้ จนเฮาเฮอนาหลอดทงพุ่นละครับแต่มันก็ไข่แต่ว่ามันแห้งไวครับพี่น้อง มันโทมมีหึง ล้างแรกมีคือครับเหยื่อผัดร้อนอยู่เด้ ปลากินบอกให้มันรุดไปเส้นได้ปลาเข็งหลังนี่ซื้อเหยื่อปลาเข็งไว้ เมื่อวานเห็นน้ำลดลงหน่อยนึงก็เลยมาซื้อ พาพี่น้องลงมาเบิ่งก่อน โอ้เหยื่อร้อนอยู่ครับมีถือครับพี่น้องนี่ เอาจังทารุ่นต่อไปเด้อครับยังอยู่ประมาณ10หลัง11หลังนี่แหละ ยามแล้วเบิดละครับพี่น้องมีได้จักตัว โอ้ยเลยได้แนวกินเช้าเนาะมื้อนี้ ปุดะ น้ำยังพี่น้อง ไหลเป็นตะยานท่านี้บุยบุยพุ่นนะ น้ำมันบุญ เสาะต้นยูคาไปหลายต้นอยู่ครับพี่น้อง ตามขอบยังพังเบิด แต่ว่าพุ่นละครับรอเฮือน้ำลงหลายกว่านี้ยังเรามาซื้อเบิ่งใหม่ครับพี่น้องแต่ก็เห็นร่อนอยู่สองหลังแต่หามีได้แนวถือ แล้วกลับเฮาบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเลย อัน หลังจะไปยามเบ็ดมามีได้เพลือพี่น้องเอ้ยนะเหงื่อก็ยังจงไว้อยู่ดิ
มกมกพอมก
โอ้ยมีมกได้พ่อหัวหารว่านไว้อยู่นี่ปลาเข็งน้อยไว้ถ้าเสื้อปลาตองไก่ครับพี่น้อง ไปยามเมื่อเช้ามีได้จักตัว
ใช่สิบอกว่า
พอดีอันซื้อกบนำเพื่อนไว้นี่นะได้กบจักตัวดอก
คันพ่อสิเอาตองกายนะพอต้องให้มันมีลมหนาวไวๆมาก่อน
ก็หูอยู่แต่พอหันจะซื้อไอ้น้องเลยแล้วมันจะซื้อหินะพี่น้อง
อ
กืบสามตัวอยู่นี่
ม
ซื้อนำเพื่อนมา
ต้มซอ
ต
เท่านั้นั
วใหญ่อยู่เด้ต้มสวาบ่ลูก
จ้า
เอากระสั้นกันต้มสวากบนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้
จัดไป จ้า
ไปเอ็ดโคไว้กันเด้อ
ข้างหม้อทาเด้อ
ได้เลย
ระวังรอพ่อคั่วกบจ้า ไส้จะมาหาเก็บใบบักขามอ่อนอุ้ยเจอใครอุ้ยอุ้ย เจอใครคะเนี่ย
สวัสดีค่ะลูก
ใครคะเนี่ย
มาค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับเอามาดิ
อ่ะสวัสดีจ้าก่อนค่ะ
สวัสดีจ้านางเงือกน้อยก่อนนะ นู่น
อ่ะสวัสดีจ้าก่อนค่ะ
จ้าจ้านู่นนู่นแม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก
อ่ะสวัสดีจ้าอาจ้าโอ้ยบ่เห็น
สวัสดี มือสวยๆทำนางเงือกน้อยยังไงคะ
จ้ายิ้มหวานให้ป้าป้านานาหน่อย แม่มาเก็บใบบักขามอ่อน หิวข้าวหรือยังคะ นั่นไงพี่ปาตัง พี่ตังปั่นจักรยานนี่ค่ะ
ตัวตังไข่แปะ
โอ้ยมาเก็บใบบักขามย้ำคำสมัดอันนี้เถอะเนาะ ใบมันโหด มารีเก็บช่วยไหม
โอเคมามา มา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 
เราบัดนี้
เอา
น้ำเดือดแล้วใส่ลงไป
เอากบลงหม้อก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้หม้อฟดแล้วครับ
จ้า จ้า
เนี่ย ก็ได้ของให้
ต้มสวาครับพี่น้องมื้อนี้ต้มสวา
จัดไป
เสื้อเบอร์มะขามอ่อนแซ่บๆมื้อนี้เอาสูตรเผาไฟซะก่อนยังมาต้ม
จ้า
ลงหม้อแล้วก็เอาชูรสลงไปแล้วได้อพี่น้อง
พอก็ใจน้ำหน่อยเถอะ
มันลักแห้งมันค้างหม้อไว้แล้วไปอาบน้ำกลับมาแล้วลักแห้ง
โอ้ ยขันมันอันนี้เติมให้เด้อ
เดี๋ยวเราตื่มให้จังน้อยเดี๋ยวลูก
สิบ่ได้ชด
เสิร์ฟชูรสด้วยซ้อนนึงซะก่อน เดินตามลงไป
เดี๋ยวนะลูกล้างมือรอค่ะ
ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวมันละเค็ม
หิวข้าวใช่ไหม ล้างมือล้างมือ
อันนี้เป็นข่าแดงครับพี่น้องกับโผชีคือเสิร์ฟลงไป
จ้า
เอา
ใบมะขามพอใส่ตอนใด
ใบมะขามรอมันฟดสักก่อน
โอเคจ้า
ไปหาเขาให้ลูกก่อน
จ้า <laughs> มารีบอกแม่ก่อนมารีหิวข้าวเหรอคะ
โอ้อีลาเยอะเข้าติลูก
อ่ะหิวข้าวจังพูดสิ
มา ลีจ๋า
วันนี้สวัสดีจ้าถ้าหิวข้าว
เลข เอา
จ้าครับลูก
สาม
นับสามสี่อะไร
สวัสดีจ้าก่อนถ้าหิวข้าวสวัสดีค่ะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
<laughs>
อันนี้เราเสิร์ฟเบอร์มะขามก่อนเด้อพี่น้องเลย
เริ่มเปื่อยแล้วพอ
นี่
พอเติมน้ำให้ไปเนี่ย
ยอดมะขามก็นอนตื่มแล้วได้ลูกนี่พอดีน้ำพอดีตอนนั้นมัน
คันบ่มีให้ซดนี่งอกเด้อ
นี่ เจอแล้วมีต้องงอก
มื้อนี้กินเป็นข้าวแลงจ้ะพี่น้องข้าวแลงนะคะ
นี่ ปิดฝาหม้อไว้กินข้าวกัน
จ้ะ เป็นแนวเลอเท่าพอเอ้ย
พอดีน้ำพอดีตอนอยู่เราลูก
คำว่าพอดีดำพอดีตอน
เออ ซ้ำนี้ละมันยังมีโล่งนะ
มาซะ
เราปรุงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ปุ๋ง น้ำสิแห้งก่อนจ้า
ต้มสวามัน ถ้ามันจางมันเค็ม
เราแซ่บซะพอ เป็นแต่สมปล่อยลอยดี
ซิมเบิ่งน้ำมันก่อนเด้อพี่น้องมีท่านได้เสิร์ฟไปเลยได้ว่ามันจางมันเค็ม
เทสระบบ โอเค
พอดีละขาดแต่ความส้ม
จ้า
เดี๋ยวเราเพิ่มมะนาว
เดี๋ยวนะ บรรยากาศดีแท้เด้จ้ามีเสียงเขียดเสียงในห้อง
น้ำอังเด้ อยู่มองเคยซ่อน เนียวแมงละงำนี่แหละพี่น้อง จานนี้แล้วเนาะ
ได้ใส่ก่อนค่ะพ่อ
ข้าวโพดนี่แหละลูก
จัดไปเจ้าเจ้า เดี๋ยวมันสิเศร้าฮ้อน
เสือลายๆมันเป็นออม ความอยู่ในความร้อนอยู่
หอม
เผ็ดๆยังไงบ้าง มันยังแสบเลย
จ้ะ จวดบักนาวลงในแห้งสีหอมคัก น้ำลายแตก
สองปีเลยเนาะ
จ้า
<coughs> โอ้ย
สมๆสดชื่นสดชื่น
ไปหอมมะนาว
หม้อหุงหาดเช่นเดิมจ้ะ ผักจ้าใส่ลงไปเลยมีอันหัวหอมแดงสะระแหน่หอมเปรย์ผักแพรวจ้ะมื้อนี้พ่อใส่ใบขิงไผ่พร้อมจ้ะ เพิ่มความหอม
มีก้าขลุ่นแห้งนี่มันเปื่อยพอ อุ้ย
คัก
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เท่ๆครับพ่อเท่
<coughs> ต้มกบ แมงไม่ก็ได้
มันก็ยาก
มาเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อมัน ต้มสวากบ สุดยอด
มาเด้อจ้าพี่น้องฤดูฝนต้องกินเมนูกบเขียดจ้ะ นี่มีข้าวผัดมีตำบักถั่ว มีซั่วกบ ถ้าแม่เอานั่นในไมโครเวฟมานำ ส้มปลาใส่ เราสิแบ่งขาลูกเขยแล้ว
พามะลิไปอาบน้ำอยู่
เอาใส่เวฟไว้แม่ บ่ได้หยังกับข้าวอยู่ในไมโครเวฟบ่แม่นอยู่ในตู้กับข้าว บ่ไอ้ตั้มสิถ่ายรูป โอ้ยต่ำแล้วบ่มักกบปานใดดอกพ่อ <laughs>
เอาลงไป
จัดไปจัดไป โอ้พี่น้องคันมันบ่ชัดก็อย่าว่าอันนี้เด้อจ้ะโทรศัพท์ใส่ห้าง
ห่วยเรื่องห้างไว้เถอะลูกเอาบานนี้
ว้ายพอ 5 ปีแล้วได้
มา
มีอันนี้นำจ้ะอิหยังก็ส้มปลาแบบแผ่นจ้ะ
ได้มาแต่สิเลยลูก
ทรายซื้อมื้อเช้าอยู่ตลาด
โอ้ตำถูมึงเย็นนี่ตัวนี้
แม่น เฒ่าแม่เลาเสียดายตอนปลาแดก
กันนะปรุงเครื่องลงแล้ว รสชาติเป็นอะไรลงโตบ่
กินติ๊บใหญ่นั่นแม่มันจั่งมีหลาย อันนั้นมันเป็นติ๊บคาข้าวเย็น
บ่
จ้ะ
ได้การขนาด
จัดไปพอ
จานมาใหญ่ ขอบคุณข้าวเย็นมาเลย
แม่น
นี่ครับ
บ่เปลือง
<coughs> ฮ้อนๆเลย
สวัสดีค่ะ
มาได้ครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับ
จัดไป
ไปซื้อเบ็ดน้ำใหญ่ก็ไม่ได้จักโตพอดีได้มากินต้มซากบนี่แหละ เดี๋ยวยังเราไปแก้มือใหม่อยู่ได้พี่น้องเลย
แม่น
เนื้อขาตุ๋ยมันพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บๆน้ำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
กบใหญ่มันละมันดีบ่
คงมีอายุบ่เฒ่า มันเปื่อยบ่ล่ะ
เปื่อยดี
ข้าวผัดก็กินให้แหน่
บ่กินยาเหล้าข้าวผัด ได้อันนั้น
แซ่บบ่แม่
แซ่บสมปีดดี บักน้ำบ่อึดนะ
ผู้ใดอยากได้น้ำบักนาวไปใบกินน่ะมาบ้านพ่อน้อยเด้อจ้ะ
นี่แล้วก็ปิดให้ประตัน เงินเอ้ยก็มีเอิดได้น้อยเอ้ย
กินกับตำมะโถ <coughs> ครับ
คำเขาคือเป็นตาแซ่บแท้พ่อ เป็นตาใหญ่ไว
เท่าไปนะ
<laughs> พ่อน้อย58ขวบแล้วจ้ะ
คือว่าปานกบ <laughs> ขวบ
เอาขวบเนาะ58 ปี
อีก2 เดือนนึงมันเดือนบ่เฒ่าอีก2 ปี
บ่อยากให้ได้ละ บ่ต้องเฒ่า
เขายกเลิกเขาบ่ให้แล้ว
อีแม่ได้จักปีแล้วก็
55
อืม อ๋อโอ้เพิ่นสิกินข้าวผัด
กินข้าวผัดเธอลูกสาวจังไรกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ตายๆๆๆกล้องรวน <laughs>
แซ่บอยู่
เออ ไข่
อยากว่าแซ่บให้ได้ไหมเนาะ
โอ้ ยุงหลายนี่ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับ มื้อนี้มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ ซั่วกบนำเดียวครับ สุดยอดเลย ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ